ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป
เมื่อคืนฉันเป็นคนไปเคาะประตูห้องท่านโยเอง ฉันยอมรับก็ได้
ฮะ ใครครับ พันเหรอ
ฉันแค่ อยากให้ท่านชวนฉันนอนด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเคลียร์กันแกล้งกันแบบนี้ได้ไงอ่ะ แต่ประเด็นคือ เมื่อวานเนี้ย ที่พันไม่อยู่อ่ะ พันหายไปไหนมา
ก่อนหน้านี้เหรอ
อืม ตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ
ฉันไม่ได้ไปไหน ฉันอยู่แบบเหงาๆ กับท่านตุเย่ในห้อง
ยังไงนะ
ฉันไม่ได้ออกไปไหนเลยท่านโย
เอ้าแล้วตอนที่ผมไปเคาะเรียกที่หน้าห้องอะ ทำไมไม่เปิด หายไปไหนของเขานะ
ท่านโยเขาไม่ได้ชอบ หรือสนใจแวมไพร์อย่างฉันจริงๆหรือนี่ ฉันเสียใจจัง ท่านตุเย่ ฉันงอนท่านโย ฉันจะไม่พบหน้าท่านโยสักพัก สัก10 นาที แล้วฉันค่อยไปหา
ใครจะไปสนใจแวมไพร์อะไร โอ้ยไม่มีสมองกูคิดแต่เรื่องอะไรมึงก็รู้นี่
กูจะไปรู้เหรอ เกิดมึงเปลี่ยนใจไปชอบแวมไพร์ขึ้นมาทำไง
ไม่ได้สนใจอะไรแบบนั้นเลย
ฉันเศร้าใจจังเลย ฉันอยากร้องไห้ ท่านโยรักเอเลี่ยน ท่านโยอาจไม่ได้ชอบฉัน แม้ฉันอยากให้ท่านโยชอบฉัน แต่ท่านโยชอบท่านเอเลี่ยน <laughs> ฉันขอร้องไห้เลยนะท่านตุเย่ <laughs> ท่านโยชอบเอเลี่ยน <laughs> ท่านโยไม่ชอบฉันสักที <laughs> ฉันร้องประมาณนี้เลยท่านโย แล้วฉันก็ไปกลิ้งกับพื้น แล้วท่านตุเย่ก็หนีฉันไป ฉันก็คลานตามเข้าไปหาตุเย่โอ้ยฉันเหงา ฉันเสียใจ ฉันอ้างว้าง ฉันหิวต้มเลือดหมู
อย่าบอกนะว่าอยู่ในห้องตลอด แล้วทำไมไม่เปิดอ่ะ โอ้ เออ <laughs> พี่ตำรวจครับ สงสัยจะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะครับ ยังไงผมลากลับก่อนนะครับ ไม่รบกวนเวลาการทำงานอันมีค่าของพี่ตำรวจแล้วครับ สวัสดีครับ เร็ว ไปดิ มาดิ เร็วๆ เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน มาเร็ว ขอโทษครับ มานี่ มาคุยกันเลย นี่พันไม่ได้ไปดูดเลือดใครมาจริงๆใช่ไหม
ดูดเลือดหรือ
อืม
ฉันไม่นิยมดูดเลือด ฉันไม่มีหลอด
เห็นไหมพี่โย หนูบอกแล้ว พี่อย่าไปเรื่อย กลายเป็นเรื่องเป็นราว
ทำไมหรือ
ก็พี่โยอะดิ คิดว่า
เอ้ย
อะไรพี่โย
<laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องเล่าแล้วก็ได้ <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรแล้ว
ท่านโยหายโกรธ หรือหายกลัวฉันแล้วใช่ไหม
เออ
ฉันมาทำตามที่ท่านโยบอกแล้ว สารภาพกับท่านตำรวจ
เยี่ยม เยี่ยมเลย หายละ
ฉันดีใจมากเลย
<laughs> ดีใจเหมือนกัน <laughs> แล้ว ทำไม พันถึงน้อยใจผมอะ
ก็ท่านไม่ชอบแวมไพร์
ผมไปบอกตอนไหนว่าไม่ชอบ
บอกท่านเพื่อนของท่านโย
บอกเพื่อน
ฉันได้ยินหมดแล้ว
อ๋อ ที่บอกผักหวานนะ
ใช่ ท่านผักหวาน
ขอโทษ
ไม่เป็นไร มันเป็นความรู้สึกของท่าน ท่านจะคิดอย่างไรก็ได้
ความรู้สึกของผมอะเหรอ มัน ยังไงนะ เอาจริงๆแล้ว ผมว่าผมเองอาจจะสนใจแวมไพร์มากกว่าแล้วหรือเปล่านะ เพราะพันเลยทำให้ลืมเรื่องเอเลี่ยนไปหมด
ท่านโยไม่ต้องเป็นกังวลใจไปหรอกนะ ฉันเป็นแบบที่ท่านโยชอบได้ ฉันเป็นเอเลี่ยน
ผมชอบเอเลี่ยน ผม ชอบเอเลี่ยนวันนี้
เฮ้อ ก่อนหน้านี้ยังกลัวแวมไพร์กัดคออยู่เลย พี่ชายฉัน
แค่ได้นอนมองหน้าท่านโยแบบเนี้ย เอเลี่ยนอย่างฉัน ก็มีความสุข ร้อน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 โอ้ยฉันร้อน
พันเป็นอะไร
ฉันร้อน แสงอาทิตย์มันทำร้ายผิวฉันอะ ฉันไม่ชอบความร้อน
โอ๊ยร้อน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 โอ๊ยร้อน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 ฉันร้อน แสงแดดมันทำลายผิวฉันโอ๊ยร้อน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 
ท่านโยล้อเลียนฉันหรือ
เปล่านะก็ฉันร้อนอะโอ๊ยร้อนร้อนร้อน โอ๊ยร้อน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  ฉันไม่ชอบอากาศร้อนมันทำลายผิวฉัน ฉันชอบน้ำแข็งฉันชอบอากาศหนาวหนาวโอ๊ยร้อนร้อนร้อนเปิดพัดลมให้ฉันทีกางร่มให้ฉันด้วยโอ๊ย <laughs> อย่าลืมดิว่าตัวเองเป็นเอเลี่ยน จะมากลัวแสงแดดแบบแวมไพร์ไม่ได้นะ
ท่านเป็นมนุษย์ไม่ดีเลย ท่านชอบล้อฉัน
โอ๊ยร้อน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 
หนูลงไปก่อนแล้วนะ พวกพี่มัวแต่เล่นด้วยกันไม่สนใจใครเหมือนหนูเป็นอากาศอะ
เดี๋ยวพี่ช่วยยกไหม
ไม่ต้องเลย
พี่ไปด้วยไหม ขอไปด้วยนะ อ้าว เฮ้ยพี่ไปด้วยดิ รอด้วย
ฉันไปด้วย ฉันอยากแช่น้ำเย็นๆอรุณสวัสดิ์นะท่านโย
จะบอกทำไมเนี่ย
บอกแต่พี่โยไม่เห็นบอกหนูบ้างเลยพี่พันธุ์แปลกๆนั้นเนี่ย
สีไหนดีท่านตุเย่ ฉันจะไปเดทกับท่านโย
แต่ดูเหมือนเขาน่าจะสนิทกับพี่พันธ์นะ
ช่างเขาอะ
ฮ่ากำลังจะไปได้ดีซะแล้ว
พี่ รู้สึกผิดกับพันเขาแฮะ
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป